สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับผม กับคนผู้น้อยเกือบ100 โลคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมจะสิพาพี่น้อง ไป ใส่กบ ดักกบครับผม ดักด้วยแหยบเฮานี่ครับ แหยบซิ่งเฮานี่แหละเฮ็ดเอาพี่น้อง <laughs> นะครับเฮาสิไปลองเบิ่งนี่ปีนี้ครั้งแรกเลยครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปลองดักกบเบิ่งครับผม นี่ครับเหยื่อมันก็ ลงทุนไป35 บาทนะครับปลาหมอเทศได้พี่น้อง ครับปลาหมอเทศเด้บ่แม่นปลา บางคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นปลานิลนะครับปลาหมอเทศครับผม ในมาฟักเลยพี่น้องสับเลย นะครับ นี่ครับพี่น้องฟักให้ละเอียดแบบนี้เลยครับผม ไม่ต้องเอาหยังใส่อีกแล้วพี่น้องข้าวเป็นให้ นี่ครับฟักประมาณนี้พี่น้อง นี่เลยเนี่ย ไปติดตามตอนใส่กันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเขาลงไปเบิ่งในทงหมู่นะครับว่ามันสิมีหม่องใดที่เขาสิไปใส่ได้บ่นะครับใส่แล้วไปเบิ่งวิธีการใส่กันไปนะครับ ครับพี่น้อง นะครับเขาสิมาใส่หม่องใส่มัน ฮอดหม่องแล้วพี่น้อง นะครับ <coughs> นี่ครับวิธีเอานี่ใส่เนาะเขาก็เอามาลูบนี่ก่อนพี่น้อง เอาอาหารเขานี่ครับ มาลูบก่อน นะครับลูบปากมันให้มันให้ปากมันเป็น ให้มันเอาปลาที่เขาฟักอะพี่น้องมาทาก่อน ทาหมปาก แล้วก็เอาลงไปไว้กลางเลย นะครับ <coughs> นี่ครับหมองใส่เขา ต้องเฮ็ดให้มัน เป็นคน ให้มันแหลกๆจักหน่อยพี่น้อง นะครับ นี่ละ มันเป็นสิ่งจังหน่อย นะ แล้วเขาก็นี่ลงไปใส่นี่เลยครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> นะครับใส่ไป นี่เลย นี่ก็ ลูบๆให้มัน ทั้งปากมัน นี่จักหน่อย โอเคเลย โอเคสำเร็จแล้วพี่น้องพร้อมนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ที่เป็นจังใดมื้อเช้า โอ้ยกล้องก็บ่ค่อยดูว่า ตั้งไว้ได้ เราก็หักพดไม้เลยพี่น้อง นะครับหักพดไม้มาปกนี่ไว้ ปกไว้จักหน่อย แล้วก็เอาตมเต็งไว้จักหน่อยครับ นี่ แค่นี้เองครับ ถ้าจะเฮ็ดมองให้มัน เป็น ให้ดินเป็นดินเนี่ยจังหน่อยที่ตมมันลื่นๆ นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง <laughs> ประมาณนี้เลยครับนี่ เดี๋ยว นี่ครับใส่ประมาณนี้เลยพี่น้องทั้งนี้เขาก็เฮ็ดที่ตมให้มันแหลกๆจังหน่อยครับเนี่ย นะครับเราก็ใส่ไปอย่างที่แหละพี่น้องเดี๋ยวผมออกมาอยู่ประมาณ 6-7 หลัง เดี๋ยวเขาเสียเบิ้งแค่หลังเดียวนะพี่น้องแล้วมันค่ำแล้วแต่เว้นที่ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย ครับแต่เว้นที่ตกดินแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้กันคือเก่านะครับเนาะเป็นกำลังใจกันคือเก่าครับสำหรับหากินแบบบ้านๆเฮานะครับเดี๋ยวผมสิไปใส่ให้มันแล้วบ่ส่วนเนาะครับเนาะมันเหลืออยู่6อัน นี่ครับใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็ใส่คือผมใส่แหละไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันตอนเช้า สวัสดีครับ พ้อกันตอนเช้าครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี้เขามาใส่ ไอ้แอบแงบกบหรือว่ารอบกบสิ่งนะครับเนาะใส่ไว้นะครับ ผมเอา มาหา6อัน7อันครับเอามา7อัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าสิได้ปนง่ายฝากติดตามคือเก่าก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ได้ก็บ่ได้กิน <laughs> แต่ชื่อเพิ่นเรื่องมื้อนี้สิได้ปนบ่ รุ่นหลังแรกกันเลยพี่น้อง เอ้ยคือมิดๆเนาะหลังนี้ <laughs> นี่กบบ่แถวนี้ เอ้ยฟาวแล้วพี่น้องเอ้ยหลังแรกเลย บ่ถือครับ หลังนี้ดู นี่เป็นได้หลังนี่ เอ้ย นี่ก็บ่ถืออีหยังเด้พี่น้องมิดซีดีพี่น้องมิดแต่เงีย <laughs> โอ้ย บรรยากาศอยู่จันทน์พี่น้องเอ้ยเย็นดีสบาย ลมพัดวีวีพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฤดูการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ งานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว สิไปนี่ก่อน โอ้ย ตาย เดี๋ยวอยู่สองหลังเลยพี่น้องบ้านนี้ เมื่อกี้เนี่ยผมพยายามหลังคุณกับบ่ถือ หลังนี้ดู โอ้ยฟ้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีสีมายังได้บ้านนี้ <laughs> สิเลี้ยวง่ายบ่ล่ะพี่น้องหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ครับมาเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง นี่แหละ เป็นกบจักเทียบ่โอ้ <laughs> พี่น้องได้เดียวง่ายแล้วผมว่าสิไปเลี้ยวง่ายได้ตัวหนึ่ง โอ้ยตัวก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ความงามนี่ เห็นบ่ ความงามนี่ครับ <laughs> ได้ป่นแล้วพี่น้องเนี่ย ป่นอิ่มอยู่เด้ตำจี้บักพริกน้อยขึ้นดีๆนี่ได้ป่นอิ่มแล้วหาผักมาลวกกิน ลวกผักป่นนะพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ กินแบบบ้านๆเฮาก็ ตำบักพริกจี้เสียบบักพริกขึ้นดีๆก็จี้ป่นนั่นแหละบัดนี้ ได้ตัวเดียวพี่น้องคอแล้วอะ เบิดแล้วครับออกมา7อัน นี่ เบิดแล้วขึ้น2อันหนึ่ง วางส่งปุ๋ย <laughs> บ่ถือครับ <laughs> บ่ถือพี่น้อง ถือหลังเดียวถือตัวเดียวครับได้กบตัวนึง นี่ครับบ่ใหญ่ปานใดก็ว่าก็ปนอิ่มอยู่ ปนง่ายอิ่มอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะจับออกมาให้เบิ่ง <laughs> เฮ้ยขาตั้งกล้องบ่ได้มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจกออกมาให้เบิ่ง <laughs> นี่พี่น้องได้ตัวนึง ได้กบตัวนึงครับได้ปนง่ายพอดีพี่น้อง <laughs> หากินแค่ก็เฮาบ่ได้มาหาเนาะพี่น้องเนาะหันเฮาบ่หาเฮาก็ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะแล้วก็ ทั้งช่องเฮาก็หากินหาอยากตาม แบบฉบับพ่อแม่เฮาพาหากินให้เก่าแล้วครับพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนา <laughs> กบน้อยตัวนึง <laughs> นี่ครับพอป่นแซ่บๆนี่แหละก็พอดีแล้วเฮาไปจี้บักพริกป่นเลยบัดนี้ <laughs> แล้วง่ายพอดีครับคาบอื่นจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคาบนี้กันนี่แหละแล้วง่ายพอดีนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผมให้เก็บบรรยากาศพี่น้อง นะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงที่เขา6 โมงครึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ตะเวนที่ขึ้นไกลเลยภูเขาขึ้นมาแล้วครับ นะครับพี่น้องข้างในก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ดักลอบนะครับ ลอบดักกบนะครับมื้อนี้ ก็ได้กบตัวหนึ่งนะครับแต่พอแล้วแรงแล้วง่าย แล้วง่ายบ่แม่นแล้วแรงแล้วแรงนี่จังว่ากันไม่แล้วง่ายครับผม ก็บ่คล่องเลยเดี๋ยวนี้เป็นจังไดวะ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้ก็อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ